ขอ SingHa Lemon SODA กระป๋องหนึ่งค่ะ รู้ไหมคะว่าถ้าจะเล่นคลื่นแถวนี้เนี่ย ต้องเล่นตรงไหน
เดี๋ยวผมไปเอาคลื่นมาให้นะครับ
ได้เหรอคะ ไหนอะคลื่นที่คุณบอก ไม่เห็นมีเลย
แป๊บหนึ่ง นั่นไง มาแล้ว
ความสดชื่นใหม่ที่แตกต่าง SingHa Lemon SODA 0แคลอรี่ วิตามินซีสูง เปรี้ยวซ่าสะใจในแบบตัวเอง SingHa Lemon SODA